สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชดา แชลแนลนะคะ วันนี้นะคะ ทนายรัชพลนะคะ ก็เดินทางมาถึงกองพิสูจน์หลักฐานนะคะ ตอนนี้ แล้วก็มาดูกันนะคะว่า ทนายมาถึงก็ช่อง ไทยรัฐทีวีก็ขอสัมภาษณ์นะคะ แต่เราก็จะไม่เข้าไปใกล้นะคะ ตอนนี้กำลังให้สัมภาษณ์ข่าวช่องไทยรัฐทีวีนะคะ ก็เราก็ยืนเราอยู่ตรงนี้นะคะ จะ คลิปนี้ก็บอกให้รู้ว่า ตอนนี้นะคะ ทนายรัชพลได้มาถึงกองพิสูจน์หลักฐานของเราที่นี่นะคะ ก็ให้สัมภาษณ์กับช่องไทยรัฐทีวีนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีการควบคุมตัว ก่อน
ฮะ ใช่
ลุงพลเป็นคนติดต่อยากมาก ก็ติดตามอยู่นะฮะแล้วก็ให้ให้ความช่วยเหลือนะครับแต่ว่าก็คุยกันผ่านทางไลฟ์สดของลุงพลที่เดินทางมาเมื่อคืนนี้
คุยบ้างคุยกันบ้าง
คุยกันเล็กน้อยครับแล้วก็เออผมคือตอนตอนเท่าที่ดูตอนแรกเนี่ยผมมองว่าวันเนี้ยตำรวจก็เชิญมาอย่างดีนะครับแล้วก็ลุงพลเต็มใจมานะครับให้ความเต็มใจมาแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับดังนั้นผมก็ไม่อยากไปก้าวก่ายการทำงานของตำรวจก็ไม่อยากที่จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายนะครับปล่อยให้ตำรวจได้ทำงานเต็มที่
สอบถามขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องที่มาเข้าเครื่องจับเท็จ
ไม่มีครับไม่มีลุงพลค่อนข้าง คือลุงพลเนี่ยผ่านการสอบปากคำมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะมีประสบการณ์ในการให้ปากคำนะครับตรงนี้ผมไม่ห่วงลุงพล
เรียกว่าเรียกว่าเครื่องจับเท็จนี่ก็ไม่ได้ต่ออะไร ลุงพลหรือเปล่า
ผมว่ามีนะ เครื่องจับเท็จเนี่ยเข้าไปเนี่ยคนตื่นเต้นกันทุกคนแหละนะฮะแต่ว่า แต่ว่าเวลามาใช้ในการขึ้นศาลจริงๆเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นเองมันไม่ใช่ว่าจะมาฟันธงได้ว่าคุณโกหกหรือไม่โกหกทั้งหมด
เมื่อวานนี้ได้คุยกันในไลฟ์สดสีหน้าแววตาท่าทางอาการของลุงพล ความวิตกกังวลรู้สึกยังไง
ตอนที่คุยผมคุยกับป้าแตน
อ๋อป้าแตน
ลุงลุงพลหลับอยู่
อ๋อป้าแตน
อารมณ์ดีอารมณ์ดีทั้งคู่ครับไม่มีปัญหาอะไรครับผมคือลุงพลก็ คือเขาเต็มใจมาอยู่แล้วครับไม่ได้ถูกควบคุมตัวมานะครับเพราะฉะนั้นลุงพลกับป้าแตนเนี่ยผมเชื่อว่ามาด้วยความสบายใจครับ
แต่ทางทนายบอกว่าเดี๋ยวก็ออกมาก็ มา standby
ก็มา standby ครับผมไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าวันนี้ครับเราก็มารอให้ความช่วยเหลือเนอะคน
ในส่วนนี้ก็ก็จะมีหมอปลามี อะไรนะครับผมเริ่มจะถอยห่างออกจากลุงพลแล้ว
ครับ
เริ่มทางไม่ได้ทนายรัชพล
ก็นี่ไงก็เห็นลุงพลไม่มีใครแล้วเนี่ยนะฮะหายหายไปไหนหายไปไหนกันหมดไม่รู้นะครับหรือเขาเปลี่ยนใจว่าเชื่อว่าลุงพลกระทำหรอผมก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงหายไปนะฮะแต่ยังตัวผมเนี่ยผมยังไม่เห็นหลักฐานอะไรทั้งนั้นนะครับผมยังไม่ปักใจเชื่อว่าใครเป็นคนทำนะฮะผมก็ยินดีที่จะยื่นมือให้ความช่วยเหลืออยู่ครับจนกว่าจะรู้ความจริงในเบื้องต้นบ้างครับ ถามว่ามีน้ำหนักมากไหมมันก็มีอยู่นะครับเพราะว่าเครื่องจับเท็จเนี่ย มันก็เข้าศาลก็ฟังนะไม่ใช่ไม่ฟังครับแต่ว่าต้องดูพยานแวดล้อมอย่างอื่นประกอบด้วยครับ โอเคครับโอ เอาเอามุมไหนมุมตรงไหนไหม
กว้างๆเดี๋ยวกว้างดีกว่ามากว้างๆให้ทุกคนกว้างๆดีกว่าพี่
อ่ามุมไหนเลือกเอาเลือก
ให้ทุกคนมา
เอาเอาร่มๆหน่อยนะ เอางานสอบประวัติบุคคลไหม
ลุงพลก็เอ่อ อ่าทนายรัชพลนะคะ ก็มาดูเบื้องต้นเพื่อจะมาช่วยเหลือลุงพลอ่ามาดูอ่าแลนะคะอ่าถ้า อะไรก็จะยื่นมือเข้าช่วยนะคะ
เอาทีเดียวเลยครับทีเดียวเลย
ค่ะวันนี้นี่เดินทางมามีวัตถุประสงค์ยังไงบ้าง
เดี๋ยวนะ พร้อมพร้อมยังเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลายรอบโทษทีโทษทีครับ
ค่ะ
พร้อมยังพร้อมยังครับ พร้อมแล้วนะครับอ่าใครถาม
ค่ะวันนี้เดินทางมานี่มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
คือวันนี้นะครับผมก็มา standby ไว้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตำรวจเนี่ยทำงานไปถึงไหนแล้วนะฮะอาจจะมีหมายจับแล้วควบคุมตัวลุงพลเลยหรือเปล่าเนี่ยถ้าสมมติเป็นอย่างนั้นจริงๆนะผมก็พร้อมที่จะทำเรื่องประกันตัวให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้จับตัวนะครับเกิดลุงพลออกมาด้วยความสบายใจอันนี้ผมก็มาเป็นกำลังใจให้กับลุงพลครับผม
อืมค่ะแต่ว่าวันนี้มีกระบวนการเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จด้วยตรงนี้ให้พูดหน่อยค่ะว่าความสำคัญตรงนี้นี่มัน
ครับ
เพียงพอมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
เครื่องจับเท็จเนี่ยนะตำรวจไม่ได้ใช้เครื่องจับเท็จอย่างเดียวนะฮะใช้นักจิตวิทยาด้วยมาดูอากัปกิริยาท่าทางซึ่งมันก็เป็นหลักสากลนะฮะในในหลายๆประเทศก็ใช้กันนะครับแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันเอามาใช้ ใช้เป็นหลักฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับก็ต้องดูพยานหลักฐานอย่างอื่นประกอบด้วยนะฮะตอนนี้ผมเชื่อว่าทางตำรวจเนี่ย อาจจะมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่เยอะ ก็เลยอาศัยพยานบุคคลแทนโดยใช้การ จับผิดบุคคลนะครับถ้าเกิดว่าใครมีพิรุธอะไรเงี้ยก็อาจจะสอบเค้นเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อให้ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นนะครับ
อืมค่ะแต่ว่าถ้าพิสูจน์แล้วนี่ก็คือทางทนายจะรอดูก่อนว่าเอ่อทางลุงพลเนี่ยมีความผิดจริงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่ายืนยันว่าจะรอดูก่อนว่าจะช่วยเหลือต่อต่อไปหรือไม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ คือผมพร้อมที่จะช่วยเหลือนะถ้ามันปรากฏพยานหลักฐานว่าเขาไม่ได้ทำผิดหรือว่ามันมีพยานหลักฐานน้อยนะครับ อ่าเนี่ยเราจะเราพร้อมที่จะช่วยเหลือนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานแน่นหนาว่าลุงพลเป็นคนทำเนี่ยอันเนี้ยก็ต้องก็ต้องใครทำอะไรไว้ก็ต้องรับอ่ารับ อ่ารับผิดชอบในส่วนนั้นไปครับผม
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่จนถึงช่วงที่แกออกมาแล้ว
อยู่เลยอยู่เลยรอจนออกมาถ้าไม่ออกมาจะถูกควบคุมตัวหรืออะไรผมก็ยินดีช่วยให้ความช่วยเหลือครับ
ค่ะ
ครับ ครับครับ
ขอบคุณมากค่ะนะคะนี้ก็ทนายรัชพลนะคะ อ่ามาที่นี่เพื่ออ่ามาช่วยเหลือลุงพลนะคะ ก็อันนี้ต้องขอบคุณคุณทนายรัชพลนะคะ ที่มาในเบื้องต้นนะคะ
ตกลงเอ่อ
อ่ะใครถามอะไรไหม
ทนายคือเรามาเรามาช่วยนี่โดยเรารู้รู้ไหมครับว่า
อ่า
ลุงพลจะมีคดีอะไรไหมหรือว่าเรามาให้กำลังใจเฉย
ก็หลักๆก็มาให้กำลังใจแล้วก็มา
ว่า มันก็ไม่มีอะไรมากเนาะว่า
เฮ้ยผมตามช่องพี่อยู่นะ
ได้ครับผมรู้ครับผมรู้ครับ ผมเลยอยากเลยอยากรู้ว่ามาเนี่ย ผมกลัวว่าจะมีเป็นคดีอะไรหรือเปล่าหรือว่า มาให้กำลังใจลุงพลเฉย
ก็เราไม่รู้ไงตำรวจทำงานถึงไหน
ใช่ ใช่
นะอาจจะถูกควบคุมตัวเลยหรือเปล่าก็เคสอย่างนี้เคยมีนะเคยมีแบบว่า
คือเรา อ่านั่นแหละ ครับ
เออมามาที่สถานีตำรวจแต่แล้วถูกควบคุมตัวเลยก็มีนะครับเราก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับก็มา
ครับ
standby ไว้ก่อน
เออโอ้ดีมากครับขอบคุณมากครับลุงพลด้วยนะครับ
ครับผมครับครับ ครับครับ
จากจากใจพี่อ๋อดีไอนะครับผม
ครับครับผมครับ
นะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ทนายครับเครื่องเครื่องจับเท็จเนี่ยจะใช้เป็นพยานหลักฐานในชั้นพนักงานสอบสวนหรือ ในชั้นศาลมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของเครื่องจับเท็จเพราะว่าที่ผ่านมา ยกตัวอย่างอย่างเช่นคดีครูจอมทรัพย์เนี่ย
ครับ
เครื่องจับเท็จก็ไม่สามารถจับคำโกหกของครูจอมทรัพย์ได้เปรียบเทียบกับคดีนี้นะฮะจะมีความน่าเชื่อถือยังไงทนายมอง
ครับ ครับ
ยังไงเกี่ยวกับเรื่องเครื่องจับเท็จฮะ
ศาลเชื่อเรื่องเครื่องมือวิทยาศาสตร์นะครับเชื่อส่วนหนึ่งแล้วก็วันนี้ไม่ใช่เครื่องจับเท็จอย่างเดียวเห็นได้ข่าวมาว่ามีนักจิตวิทยาร่วมด้วยนะครับตรงนี้นักจิตวิทยาถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับก็เป็นพยานบุคคลที่จะมายืนยันในศาลได้เหมือนกันครับผมซึ่งตรงนี้มันก็มีน้ำหนักอยู่
อืม โอ้ น้ำหนักมาก
มีน้ำหนักอะแต่ว่ามากน้อยเนี่ยต้องดูพยานหลักฐานอื่นประกอบด้วยครับ
ครับแต่ก็ขอบคุณนายครับ
เมื่อเช้านี้คุยอะไรกับลุงพลกับป้าแตนบ้างฮะ
ทนายมากเลยครับที่มา
เมื่อเช้าไม่ได้คุยครับก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของทางตำรวจนะครับผมไม่อยากไปเข้าไป วุ่นวายนะครับคือไม่อยากเข้าไปนั่งฟังด้วยนะครับเข้าไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าก็ปล่อยให้ตำรวจเขาทำงานเต็มที่ดีกว่าครับผมครับแต่ว่าถ้ามีอะไรเนี่ยฉุกเฉินขึ้นมาเราก็พร้อมให้ความช่วยเหลือครับ
เออขอบคุณมากครับ
ล่าสุดที่เดินทางมานี่ติดต่อ กับลุงพลหรือป้าแตนหรือยังครับ วันนี้
คุยกันเมื่อคืนวันวันนี้ยังครับวันนี้ยังก็ปล่อยปล่อยเขาไปนะฮะปล่อยให้ทางตำรวจเขาดำเนินตามกระบวนการของเขาไปครับ
คือจุดประสงค์ที่มาวันนี้คือมา มาคือสมมุติว่า
ถ้ามีอะไรเนี่ยผมยื่นมือให้ให้ความช่วยเหลือเลยครับ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรเนี่ยผมก็มาให้กำลังใจลุงพล
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับ
ยอดมาก อันนี้เดินทางมาจาก
เอ่อเมืองนนทบุรีครับสำนักงาน
ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ค่ะ ทนายรัชพล
โอ้ได้
ก็อยู่ที่นนทบุรีนะคะขอบพระคุณ
ครับ
อ่าคุณทนายรัชพลด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ เราก็จับมือกันนะคะ
นี่ฝาก